ผมไม่ได้มาหาคุณหมอหรอกครับ ผมมาหาคุณต่างหาก ภาพจากกล้องดักสัตว์ที่พวกผมติดเอาไว้ เป็นหลักฐานบอกว่าเด็กๆทั้ง3คนนี้อยู่ในป่า คืนเดียวกับที่ชาวบ้านแจ้งว่าได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหลายนัด
โอ้ยไอเด็กพวกนี้มันก็เข้าป่ากันอยู่ตลอด จะไปเอาเรื่องเอาราวอะไรกับมัน
มันไม่ใช่แค่นั้นนะสิครับป้าเอื้อง ผมแกะรอยตามเข้าไปในป่า แล้วก็ไปเจอที่พักหลังหนึ่งในนั้น แล้วผมก็พบว่ามีร่องรอยการต่อสู้เกิดขึ้นที่นั่น แถมยังมีของชิ้นนึงตกอยู่ด้วยนะครับ
ในนี้มีบัตรประชาชนด้วยนะครับ หล่อเหมือนตัวจริงเป๊ะ
ของฉัน
ทีนี้จะเล่าให้ฟังได้หรือยัง ว่าคืนนั้น มันเกิดอะไรขึ้น
มีอะไรก็เล่าไปสิ กาหลง
คือ พวกมันจับตัวอาลีกับอาซาขึ้นรถตู้ไป เรากับพี่นนทาเห็นเข้ารู้สึกผิดสังเกตก็เลยขี่รถเครื่องตามไป
แล้วพวกมันสองคนเป็นใคร มันจับเองสองคนไปทำไม
มันเป็นลูกน้องไอ้เสชา
ที่มันจับฉันกับอาลีไปเพราะมันจับได้ว่าฉันกับอาลีช่วยตั๋วมาคะวางยาให้เสียชา
วางยาเสียชา สรุปที่เสียชาเป็นบ้านี่คือ มันเป็นจริงๆเหรอ ฉันก็นึกว่ามันแกล้งบ้า
จริงจ้ะ พิษเห็ดหมอกทำให้มันเห็นภาพหลอนแต่เป็นไม่นานก็หายจ้ะ
นั่นแสดงว่า มันกลับมาแก้แค้นเองสองคนสินะ
ใช่จ้ะใช่
แล้วเสือล่ะ เสือมันออกมาตอนไหน แล้วมาได้ยังไง
คือพวกมันยิงพี่นนทา แล้วจับตัวพวกเรา3 คนไปที่บ้านพักกลางป่า มันจะฆ่าพวกเรา เสือพญาก็เลยมาจ้ะ
พอเสือพญามาพวกมันก็หนีเข้าไปในป่า แล้วเสือพญาก็ฆ่ามันจนหมดเลย
ใช่จ้ะ
พวกเธอกำลังบอกว่า เสือพญา ออกมาช่วยพวกเธอเนี่ยนะ
ใช่จ้ะ
สาธุ
คนที่อันตรายชีวิตที่แขวนบนได้บางๆไม่ควรมีใครร่วมทางไม่อยากจะเห็นเธอมาเสี่ยงอย่าเลยมันอันตรายฉันพยายามกลั้นใจบอกเธอได้เพียงเอาคำว่ารักกลับไป หัวใจของเธออยากขอให้เธอเก็บไว้เพื่อใคร